ทุกคนยังจำแมปนี้ได้หรือไม่ แมป Anime Battlegrounds X เป็นแมปอนิเมะที่เราก็ต้องเสกตัวละครอนิเมะของเราไปตบศัตรูหรือไม่ก็เราไปตบเองก็ได้ เป็นแมปที่ห่างหายจากการอัปเดตไปนานเป็นและเวลาประมาณ ห้าถึงหก เดือนได้นะครับนะ อันนี้ก็กลับมาอัปเดตกันเป็นที่เรียบร้อยก็เอาจริงก็อัปเดตมาได้ประมาณสักสองสัปดาห์แหละนะ แต่ผมเพิ่งรู้ เอาล่ะ ซึ่งอีเวนต์เนี่ยก็จะมีผู้อีเวนต์อะไรต่างๆมากมาย มีของประดับตกแต่งมากมายเพิ่มเติมเข้ามาก็ใครที่พร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับ แล้วทำไมกูต้องทำเสียงหล่อๆไว้เนี่ย ทำไปทำเชี่ยอะไรวะ โยก็สวีดัสทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Anime Battlegrounds X นะครับก็ ผมลืม map นี้ไปสักสนิทเลยนะ แต่ว่าอยู่ดีมันก็ขึ้นหน้า Popular ผมเฉยเลยนะ ก็เฮ้ยมาอัปเดตเดี๋ยวก็เลยเข้ามาเล่นดูแล้วกันนะก็ เอาล่ะ อย่างแรกเนี่ยเรามันก็ต้องมาแจกโค้ดกันก่อนละกันนะครับ ซึ่งโค้ดนะครับ ใครที่สามารถเข้า Discord ก็สามารถเข้า Discord เกมไปหาเลยนะ แต่ว่าส่วนใครที่ไม่มี Discord เกมก็ผมก็จะแปะโค้ดเอาไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับนะ ซึ่งโค้ดก็เป็นโค้ดนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้นะ แต่ว่าผมใส่ไปแล้วนะครับนะ เอาล่ะครับนะ ซึ่งอีเวนต์เนี่ยมีอะไรกันบ้างอีเวนต์นะครับ อีเวนต์เนี่ยส่วนมากอย่างตอนนี้เนี่ยก็ใช้หินนะ จะเป็นหินแร่ตรงนี้นะครับ ซึ่งหินแร่สามารถเอาเพชร เอาเพชรหนึ่งพันแลกหนึ่งชิ้นก็แลกตามนี้นะ ซึ่งโคตรแพงนะ <laughs> ซึ่งอย่างแพงเลยนะครับเนี่ย เอาล่ะ แต่ว่าเราสามารถหาฟรีได้นะครับ จากการลงด่านนะครับ ซึ่งในนี้เราลงสองด่านมีด่าน Hunter นะครับ แล้วก็ด่านของนารูโตะตรงนี้นะครับนี่ จะเป็นการหาแร่ฟรีนะ ถ้าเราชนะนะครับ ถ้าเราชนะเนี่ยเราก็ได้อยู่ที่ห้าอันต่อครั้งนะครับนะ ลงต่อวันได้ย้ำนะ จะลงต่อวันได้สิบรอบนะครับ อันนี้ผมลงมาสามรอบนะ ถ้าทุกคนถามว่าพี่ครับผมควรสุ่มตู้อันไหนดีครับ ผมไม่รู้ว่าตู้ไหนดีกว่า แต่ว่าผมชอบตู้ Hunter มากกว่า มันดูเท่กว่านะครับนะนี่ มันมีเคียวด้วยไม่ใช่หรอก ก็เปิดเลยละกันเฟี้ยวเผื่อได้ของดี นี่ซึ่งก็เป็นแอนิเมชันเอ้ย เอ้ยสีม่วง สีม่วงของดีชัวร์เฮ้ยสีม่วงออก อันไหน อันไหนไม่ใช่นี้ ต่อไป ไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ย เช็ดเค ฮิโซกะ เฮ้ย เพิ่งเคยได้ เย้โคตรตึง โคตรตึง ฮิโซกะ อู้โหใช้ได้เหมือนกันเนี่ยอืมใช้ได้ให้ได้เลยโหใช้ได้เลย สุ่มต่อสุ่มต่ออยากได้เคียว อืม หินโอ้โหหินสีฟ้า หินสีเอ้ยม่วงเอ้ยม่วงเฉยม่วงเฉยเอาสีม่วงเฉย เอาสีม่วงเฉย ไม่เกลือไม่เกลือสีม่วงนี่ไม่เกลือละได้อยู่ได้อยู่ไม่เกลือไม่เกลือ อู้ม่วงก็ดีอุ่นใจ เฮ้ย skill ไพ่เอ้ยได้ได้ได้ทั้งตัวทั้ง skill เลย skill ไพ่ น่าจะเป็นของฮิโซกะใช่ไหม ขอลองดูซิ skill ไพ่ skill ไพ่ อ่าเอาอันนี้ออกไปก่อน นี่ดิ ถอดแล้วก็ใส่ไพ่เข้ามา เย็ด เราดูซิเป็นยังไง เฮ้ย ปาไพ่ไปแค่เนี้ย ดูง่อยอย่างวะ <laughs> สุ่มต่อสุ่มต่อ อ้าว อ๋อหมดแล้วแย่แย่แย่ เอาล่ะสิ่งที่อัปเดตเข้ามาตอนนี้นะครับมันก็คือระบบ trade นะครับซึ่งระบบ trade เนี่ยเราสามารถ trade ตัวละครให้คนอื่นได้นะครับ ก็ตัวละครที่ trade ได้ก็น่าจะ trade ได้หมดทุกตัวนะไม่ว่าจะเป็นตัวทั้งตัวจากด่านธรรมดาตัวนู่นตัวนี่หรือ ไม่แน่ใจว่า trade ได้แค่ตัวอีเวนต์หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าพวก skill พวกนี้เนี่ย trade ได้หมดเลยนะครับนะนี่ รวมถึงตรงนี้ด้วยนะนี่อันนี้เป็นเอ่อแอนิเมชันเสริมนะเป็นแบบว่าปกติเนี่ยเดี๋ยวถอดก่อน ปกติเนี่ยเราก็จะใช้แบบว่าหมัดเปล่าใช่ไหมนี่ แต่พอเราใส่ไปใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบว่าอ่ะ นี่ นี่นะใส่แล้วนะเวลาเราตีนะครับตีธรรมดาก็มีแบบนี้มีฟันนะ เอาล่ะซึ่งอีเวนต์เนี่ยก็สามารถเอ่อมากับเพื่อนได้นะให้เพื่อนกดจอยตามห้องมานะก็สามารถจอยกับเพื่อนได้นะ โอเคก็มา ไปเลยคุซันเลือกนาย โคตรเยอะโคตรเยอะบอกเลยว่าโคตรเยอะ นี่โคตรเยอะโคตรเยอะ ลุมเซิร์มาเลยฟันฟันฟัน แม่งโคตรนานเลยขี้เกียจตีแล้วเอาล่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับนะอีเวนต์เนี่ยก็แนะนำว่ามาลงกับเพื่อนแล้วกันเนาะจะแบบว่าไวๆนะครับนะลงกับเพื่อน เลือดมอนไม่คูณนะครับเลือดเท่าเดิมไม่ต้องไม่ต้องกลัวครับนะเลือดมอนไม่คูณนะครับ โอเคนะครับนะก็ใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุกู อืม โอ้โห damage ห้าร้อยอย่างเบาเลย
นก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดก็ฟ้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเท่าจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้ว่าพี่นั้นไม่ใช่อันธพาล